สวัสดีฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิส 0929712788 ครับ กับนาวาร่าเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เมื่อคืนบอกว่า เดี๋ยวตอนเช้าจะมาต่อเรื่องสายแวคคัมนะครับ อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี้นะ เทอร์โบก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ตอนแรกจะเห็นแบบเป็นแถบสีขาวนะ เดี๋ยวเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะดึงนะครับ แล้วมันจะขยับ ที่บอกว่า ต้องใช้ 4 เมตรเนี่ย เพราะว่ามันเหลืออยู่นิดเดียวเองนะ เนี่ยเปลี่ยนพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงไปข้างใต้ท่อไอดีนะ ใต้ท่อไอดีนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับ จะลงไหมเนี่ย เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้สำคัญนะครับ เส้นโค้งข้างกรองนะครับ กับเส้น นี้นะครับ เนี่ย กับเส้นนี้นะ เส้นนี้เนี่ย สำคัญนะครับสองเส้นเนี้ย <coughs> รูตันนะ รูที่เสียบกับเส้นนี้นะครับ เนี่ย เส้นไหนวะ รูตันนะ รูตันนะ ไอ้เส้นนี้เด็เส้นนี้นี่ เส้นไหนวะ นี่ มองไม่เห็นเลยอ่ะ เนี่ยนะครับ ส่องยังไงอ่ะ เปิดไฟเลยเปิดแฟลชก็ไม่ได้โทรศัพท์ เนี่ยครับเนี่ย แล้วมันโค้งไปข้างล่างเนี่ยเห็นนะ เนี่ยครับ โค้งไปข้างล่าง เห็นนะเห็นนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับ ตรงตาน้ำน่ะ เนี่ยเดี๋ยวดึงออกไกลๆนะมาบ เห็นนะ เนี่ยครับ เนี่ยตรงที่ว่าโค้งเข้าไปตาน้ำนะครับ ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยครับ มันจะ รูเล็กนิดเดียวเองนะเวลาเราดึงออกมา มันจะเป็นหัวแหลมๆนะ มันจะเป็นหัวแหลมส่วนมากเนี่ยตรงเนี้ยมันตันนะครับ มันตันเวลาใช้มันนานๆอ่ะ นะครับ เวลาใช้มันนานๆมันตันนะไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแต่สายแล้วมันจะใช้ได้นะครับ มันตันต้องเอาน้ำยาเนี่ย เราเอาสายนี่แหละนะครับ สายนี่แหละ ต่อขึ้นมายาวๆข้างบนแล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดเบรกนะครับ ฉีดอัดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะไปละลายพวกเขม่านะครับ พวกคราบน้ำมันที่มัน หมุนเวียนอยู่ในระบบท่อแวคกัมของหม้อลมเบรกนะครับ มันอาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับ พวกน้ำมันเครื่องด้วยอะไรด้วย มันก็เพราะว่ามันเป็นปั๊มดูดจากน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถดีกว่า สายพานร้องอีกแล้วเดี๋ยวตั้งสายพานอีกแล้ว เดี๋ยวตั้งสายพานใหม่นะเพราะว่ามันยังไม่เข้าที่ อัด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  มาดู ตัวนี้มันทำงานไหมเห็นไหมครับมันจะดึงขึ้นดึงลง ดึงนะดึงเดี๋ยวดึงสายนะ ปึ๊บเห็นไหม ตอนแรกนี่นิ่งเลยนะครับตอนแรกมันนิ่งเลย อันนี้หลังจากที่เปลี่ยนสายหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ล้อ เดี๋ยวไปวิ่ง ตอนแรกควันดำนะตอนนี้ควันไม่ค่อยดำแล้ว เบิ้ลนี่ควันแทบจะไม่ออกแล้วนะครับ เนี่ยถ้าควันดำเวลาเราเบิ้ลเนี่ยมันจะออกมาเป็นผงทรายเลยนะ ถ้าใช้มาเป็นระยะเวลานานๆนะครับมันจะค้างอยู่ในท่อร่วมนะครับในท่อชุดท่อเสียท่อพักนะพวกเขม่าต่างๆนะครับ มันจะให้หมดทีเดียวเลยมันยากนะครับ ถ้าเราน้ำกรอกท่อพวกท่อพักใยแก้วอะไรมันก็จะเปียกนะมันพอมันเปียกแต่กว่าเราจะวิ่งให้มันแห้งมันก็นานนะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องทำไอ้นี่ให้เขาด้วยเนี่ย ลืมเลย อะไรปัดน้ำฝนนะหนูกัด เจ้าของลื้อมาได้แค่นี้ครับ แกไม่กล้าเรื่องนี้กลัวกระจกแตกนะครับ นี่ก็เดี๋ยวใส่ล้อ ไอ้ฝานี่เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับ ต้องไปวิ่งก่อนแล้วกลับมายกขึ้นลิฟต์ดูอีกทีนึงครับว่ามันรั่วตรงไหนนะ ว่ามันมีอะไรรั่วไหมนะครับถ้ามันไม่มีที่รั่วก็จบงานได้นะฮะ อันนี้ก็คือรถใช้มานานไม่เคยได้ล้างนะไม่เคยได้ล้างห้องเครื่องนะครับ มันจะสกปรกเยอะแล้วก็มีคราบเขม่า คราบน้ำมันเครื่องเนี่ยสะสมมานานนะครับ สายพานก็ลื่นเดี๋ยวต้องล้างอีกรอบหนึ่งนะ ต้องล้างน้ำยาอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าตอนแรกถอดสายพานออกไม่ได้ล้างน้ำยานะ สายพานเปียกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ยต้องถอดล้อออกเลย เพื่อจะใส่ สายแวคคัมนะครับต้องถอดล้อออกเลยนะก็ขอบคุณนะครับวันนี้คลิปสั้นๆเดี๋ยวจะทำ รีโวต่อนะครับคันรีโวนะครับรถรีโว ส่วนฮอนด้านี่ก็กลับมาแล้วนะ กำลังทำท่อเสียอยู่แต้มไม่หมดแล้วยังไม่ได้เชื่อมเลยพอดีถังCO2 นะครับเนี่ยถัง CO2 มันหมดนะครับ น้ำยามันหมดก๊าซหมดนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เชื่อมเลยแต้มไว้เดี๋ยวจะยกแล้วก็ถอดออกมาเชื่อมเก็บงานแล้วก็ใส่คืนนะครับ ท่อมันผุมาแล้ว Honda ครับท่อมันผุหมด อ๋ออันนี้ตัดต่อแล้วก็ตั้งตำแหน่งเรียบร้อยแต้มไว้หมดแล้วนะ แค่เอาลงมาเชื่อมอย่างเดียวนะครับ ก็คือทำเองนะท่อไอเสียก็จะทำเองนะครับ ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับสวัสดีครับ